สวัสดีค่ะ คุณตาเลี้ยงวัว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณตาเลี้ยงงัวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ หลังจากที่จ่าป้อก็บ่ได้มาติดตามตัวเลขนำคุณตาเลี้ยงงัวก็โดนเติบแล้วเนาะคุณตาเนาะ
โดนแล้วเนาะ
ค่ะ มารอบนี้ได้ยินว่าคุณตานี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจั่งใดก็ให้คุณตาเว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะ ฝันว่าจั่งใดคุณตางวดนี้
ฝันว่าจั่งซี้ งวดนี้ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด
ค่ะ
ไปหาเก็บเห็ด ไปก็ไปผู้เดียวนี่ล่ะ ไปกับตาก็ลงไปหาเก็บเห็ดเข้าดง เข้าในดงมันเคยไปพุ้นละ เทื่อนี้ไปแล้ว ก็หลงป่าอีกเลย หลงป่าไปบัดนี้ว่า เก็บเห็ดก็หลายๆ เติบเนาะ เลยว่าขอนกระตาพุ้นละ
ค่ะ
ไปเทื่อนี้ก็เลยหลงมา กูสิไปไสหนอ คิดหาทางไปบ่มี บาดนี้เหิงเติบย่างไปไกลกันอีก บาดนี้ข้างกันหั่น ก็เลยเห็นหมู่ เห็นหมู่เคยรู้จักกันบ้านเดียวกันหั่น แต่หมอนี่มันตายไปแล้วไง หมู่นี่มันตายไปโดนแล้วละ
ค่ะ
เป็น 6 ปี 7 ปีแล้วละ คนบ้านเดียวกัน คนเคยรู้จักกันอยู่นำกัน แต่มันบ่ทันตายพุ้นนะ
ค่ะ
มันก็เลยว่า ห้วย ไล่บ่เว้ย มันว่า พอโบกขึ้นนะ ก็เลย โอ้ ห่านี่ดีใจโยก โอ้ เห็นหมู่แล้วเว้ย ตัวว่า กูหลงทางเว้ยว่ะ พอดีมาพ้อมึง พอดีจบเกียร์น่ะ ไปที่ละเมือมันว่า เฮาก็ได้หลายแล้ว โตก็ได้หลาย ไปเมือ มันก็เลยเมือนำมันนะ มันก็ย่างนำก้นมัน ย่างนำก้นมัน มันไปฮอดบ้านมัน บ้านมันอยู่กลางป่าเลยบัด นี่แหละบ้านเฮา มันว่า
ค่ะ
เฮาอยู่นี่ตัวว่า คิดไปคิดมา บัดนี้คือจั่งมันตายแล้วนะว่า มันตายแล้วตัวนี่ คิดไปนะ
ค่ะ
บาดนี้มันก็ได้แต่งข้าวแต่งน้ำมาให้กิน โตก็บ่คิดอยากแล้วเนาะ คิดเป็นห่วงว่า นี่กูอยู่กับผีบ่ คิดในใจนะ กูอยู่กับผีแล้วเด้ นี่บัดนี้มันตายแล้วตัวนี่ ทางพ่อใหญ่ว่า คิดในใจ ว่าซั่นแหม
คิดในใจไว้แล้ว คิดย้านบ่คุณตา
คิดย้านอยู่ในใจ โอ้ บักนี้มันตายแล้ว มันคือสิยังเป็นคนอยู่ คิดว่าก็เลยถามว่า หมอ ก็เลยว่า เป็นจั่งใดโตมาอยู่บ้านนี่ อุดมสมบูรณ์เนาะ โตเลย อุดมสมบูรณ์อยู่ มันว่านะ
ค่ะ
กูได้โชคตัว มันว่า ว่าหั่นกูถืกเลข มันว่า หัว ถืกเลขวิก อันวิกนี่โตบ่ไล่บ่ ทางพ่อใหญ่ว่า โอ้ย เขาให้เฮามา 759 ได้มันว่า มันว่า
759
759 ถามทุกข์ถามสุขกันนี่ล่ะ
ค่ะ
759 มันว่า เฮาก็ถืกหลายเติบว่าซั่น ได้หลายอยู่วีคที่ผ่านมา มันว่า เฮาก็ถืกคือกัน แต่เฮาถืกน้อยๆ ก็เลยว่านะ
พ่อใหญ่ว่า
เออ ต้องพ่อใหญ่ว่า
โอ้ ค่ะ
เออ 759 เด้อ หมอไปซื้อบ่แม่นว่า
759
เออ เหิงเติบเมียมันแล่นคะแลดออกมาจากในเฮือนนะ โอ้ย มันบ่แม่นหรอก เขาบอกข่อยเมื่อคืนนี่ข่อยฝัน มันว่า 851 ตัว
ผู้เมียนั่น
เมียนั่นว่า
โอ้ ค่ะ
851 815 ซื้อเอา มันว่าจังซี่นะ เมียมันได้ดิ
ค่ะ
ว่าสิแม่นความแน่นอน คิดว่า
ค่ะ
เออ พ่อใหญ่ก็เลยว่า โอ้ย เป็นจั่งใดก็คิดบ่แล้วบ่แล้ว ยังคิดย้านอยู่เลย มันก็เป็นคนปกติคือกันนี่ล่ะกับเฮา
ค่ะ
เออ บ่ได้ผิดสังเกตอีหยัง แต่ว่าคิดแล้วว่าหมอนี่มันตายแล้ว
แต่ว่าที่สำคัญบ้านนี่อยู่กลางป่า
บ้านอยู่กลางป่า
โอ้ ค่ะ
บ้านอยู่ในป่า
ค่ะ อยู่ในป่าเลย
เออ
บัดนี้ก็แต่งข้าวแต่งน้ำมาให้คุณตากิน
กินข้าวก็คุยกันไปนำนั่นละ เว้าเรื่องโชค ค่ะ เรื่องลาภนี่ละ
เพิ่นก็เลยว่างวดนี้ 759 บ่
759
โอ้ ค่ะ บัดนี้พอข้าวผู้เมียก็แล่นออกมาอีก
เมียย่างออกมาจากในเฮือน
ค่ะ แต่ว่าในความฝันนั่นคุณตาก็ฮู้แล้วว่าหมู่คุณตาเลี้ยงงัวผู้นี้ตายไปแล้ว
ตายแล้ว แต่กี้บ่ทันฮู้ มาคิดไปคิดมา โอ้ บักนี้มันตายแล้วตัวนี้ว่า
ค่ะ
คิดย้านแล้วเว้ย
ค่ะ
บัดเทื่อนี้พ่อใหญ่ก็เลยสะเดิดหูเมือขึ้นมา
ค่ะ หูเมือตื่นขึ้นมาฮับมาหายไปเองเลย
มาฮับมาหาย โอ้ กูฝันเห็นบักแหล่ตัวนี่ว่า โอ้ ชื่อมันชื่อว่าแหล่
ค่ะ คันว่าเป็นหมู่ของคุณตาเลี้ยงงัวนี่ก็สิอายุส่ำกันเนาะ
อายุมันน้อยกว่าอยู่
โอ้ จักปีคุณตาฮู้บ่
อายุนี่มันก็ประมาณจัก 60 ปลายๆ นี่ละ 63 64 นี่ล่ะมัน
63 ย่าง 64 ปี
เออ 63 64 นี่ล่ะ
ตอนที่เพิ่นเสียชีวิตบ่คุณตา
แม่น
โอ้ ค่ะ
ตอนเพิ่นเสียชีวิต
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณตาเลี้ยงงัวที่ฝันเห็นผีเนาะ ผีหมู่เนาะที่เคยอยู่เคยกินนำกันเนาะ
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกัน
แม่น
ไปเก็บเห็ด
ไปเก็บเห็ด
พ้อกัน
พ้อกันอยู่ในป่า
โอ้ ค่ะ
ตาก็เก็บคือกันบัดนี้ตาก็นี่
ค่ะ
เงยคอไปลอยหลงป่า โอ้ กูสิไปทางใดนอนี่ ย่างไปอีกไปพ้อมันเก็บเห็ดโพโบอยู่
ค่ะ
สั่นหรอก
ค่ะ
ในความฝันน่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะท่านผู้ชมเนาะ จั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับคุณตาเลี้ยงงัวอีกเนาะ เพราะว่าคุณตาเลี้ยงงัวนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม คุณตาสิให้โชคเอฟซีทางช่องของเฮาอีกเนาะ คุณตาเนาะ
หมานอยู่ได้วิธีการที่มา
โอ้ งวดผ่านมาก็หมานเนาะ คุณตาเนาะโอ้
หมานอยู่
ค่ะ
แต่ก็บ่หลายๆ ดอก
ค่ะ จั่งใดก็
เล็กๆ น้อยๆ นะ
ค่ะ จั่งใดก็ขอขอบคุณคุณตาเลี้ยงงัวเนาะค่ะเนาะ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้จ่าป้อสิมาสรุปตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวให้ท่านผู้ชมทางบ้านเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัว 759 851 815 ค่ะท่านผู้ชม อายุหมู่เพิ่นนี่ 63 ปี ย่าง 64 ปีเนาะค่ะเนาะ เสียชีวิตไปแล้วค่ะท่านผู้ชม ในความฝันนั้น ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดค่ะ หลงป่าค่ะ แต่ว่าโชคดีค่ะ พ้อหมู่ค่ะท่านผู้ชม อยู่กลางป่าเนาะค่ะเนาะ หมู่นั่นเสียชีวิตไปแล้วค่ะท่านผู้ชม ทีแรกคุณตาเลี้ยงงัวเพิ่นก็คุยนำ เพิ่นก็บ่คิดหยังค่ะ บ่คิดว่าตายไปแล้วเนาะค่ะเนาะ พอคิดไปคิดมาแล้ว คุณตาเลี้ยงงัวเพิ่นก็เลยคิดออกว่าหมู่ผู้นี้เสียชีวิตไปแล้วตั๊วนี่ เพิ่นว่า ในใจนั้นเพิ่นก็คิดย้านอยู่ค่ะ ผีหมู่ชวนไปกินข้าวค่ะ บ้านก็อยู่กลางป่าเนาะค่ะท่านผู้ชม คุยกันไปคุยกันมา บอกตัวเลขคุณตาเลี้ยงงัวค่ะ 759 เนาะค่ะเนาะ บ่พอคาวเมียแล่นออกมาค่ะ บอกว่าบ่แม่นว่าซั่น 851 815 นี่ละว่าซั่น จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขและกะแนวทางความฝันของคุณตาเลี้ยงงัวที่นำมาแบ่งปันเอฟซีช่องจ่าป้อในงวดนี้เนาะค่ะเนาะ คุณตาเลี้ยงงัวนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งล่ะค่ะ จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับคุณตาเลี้ยงงัวอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามช่องจ่าป้อ จ่าป้อก็ขอฝากช่องแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆ ค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆ อยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝากเอฟซีทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน โชคๆ หมานๆ กับตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ